โรงเรียนบ้านลำช้างตั้งอยู่เลขที่ 165 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาไพร อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ทั้งหมด 81 ไร่ 2 งาน 64 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 ตำบลเขาไพร และหมู่ที่ 3 ตำบลหนองปรือ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2508 โดยนายชื่นจันทรมาศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 และนายเชื่อบจันทรมาศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลหนองปรือ อำเภอห้วยยอดในสมัยนั้น พร้อมราษฎรทั้งสองหมู่บ้าน ช่วยกันสละเงิน สร้างอาคารเรียนขนาด 9 คูณ 12 เมตร เปิดสอนเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2510 โดยมีผู้บริหารมาแล้ว 7 คน ผู้บริหารสถานศึกษาคนปัจจุบันคือ นางวิภาสังคริต ในตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านลำช้างเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2550 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านลำช้าง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูประจำการทั้งหมด 9 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 1 คน และพนักงานธุรการ 1 คน โรงเรียนบ้านลำช้างมุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต 2 และของประเทศร้อยละ 2 ภายในปี 2558 โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน พันธกิจของสถานศึกษา คือ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้มีความรักชาติ และสำนึกในความเป็นไทย ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และดำเนินชีวิตโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้แก่ผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมผู้เรียนให้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตดี มีคุณธรรม นำความรู้ โรงเรียนบ้านลำช้างมีกลยุทธ์ที่จะจัดการบริหารการศึกษา คือ จัดการศึกษาให้เด็กในวัยเรียนตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงชั้นป.6 อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยเฉพาะในกิจกรรมของระดับปฐมวัย มีกิจกรรมการเคลื่อนไหว และจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ โดยเน้นให้นักเรียนได้ประสบการณ์ตรง กิจกรรมสร้างสรรค์ 4 เสรี ได้แก่ การวาด การปั้น การปัดติดภาพ การเล่นตามมุม และกิจกรรมกลางแจ้ง ได้แก่การละเล่นพื้นบ้าน เล่นเครื่องสนาม และสุดท้ายคือเกมศึกษา ซึ่งการจัดการมุ่งเน้นส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาการทั้ง 4 ด้านไปพร้อมๆกัน คือ ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญา มีพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพตามวัย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นสำคัญ นอกจากนี้ยังมีการยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ ยกระดับคุณภาพสถานศึกษาให้ได้มาตรฐานตามเกณฑ์สมศ. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม สำนึกในความเป็นไทย ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข โดยวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ส่งเสริมให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษ เด็กด้อยโอกาส ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ยกระดับคุณภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง และเต็มศักยภาพ พัฒนาความพร้อมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เพื่อการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐาน พัฒนาระบบบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร ชุมชน และเครือข่ายผู้ปกครอง โดยอาศัยหลักธรรมาภิบาล ทางโรงเรียนบ้านลำช้าง ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขนิสัยที่ดี เพื่อร่างกายแข็งแรง และสุขภาพจิตสมบูรณ์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ว่า ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีสุขนิสัยที่ดี ส้วมสุขสันต์ Happy Toilet สุขาน่าใช้สะอาด ปลอดภัยและเพียงพอ ส่งเสริมด้านอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ส่งเสริมน้ำดื่มสะอาด เพียงพอและปลอดภัย ส่งเสริมสุขภาพในช่องปาก ยิ้มสวยฟันใส ส่งเสริมการออกกำลังกาย สุขภาพกายแข็งแรง สมบูรณ์ สุขภาพจิตดี ส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน โดยการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนการสอน ส่งเสริมโรงเรียนปลอดบุหรี่และสิ่งเสพติด ส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินรอยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านลำช้างได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของในแต่ละหน่วยงาน จนเกิดรางวัลแห่งความภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ รางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในงานสานฝันสานปัญญา พัฒนาคุณภาพนักเรียนครั้งที่ 7 จำนวน 14 เหรียญทอง จากการส่งเข้าแข่งขันใน 21 รายการ รางวัลชนะเลิศโครงการส้วมสุขสันต์ รางวัลชนะเลิศ Best Practice สภานักเรียนกับส้วมสุขสันต์ ในงานสานฝันพัฒนาคุณภาพนักเรียน ครั้งที่ 7 ปีพุทธศักราช 2554 รางวัลระดับจังหวัด ได้แก่ รางวัลสุดยอดส้วมแห่งปีจังหวัดตรัง รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง รางวัลระดับภาคได้แก่ รางวัลสุดยอดส้วมสรรหา รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง การสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ ครั้งที่ 60 จังหวัดตรัง และครั้งที่ 61 จังหวัดชุมพร ตัวแทนเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมม้วนกระดาษสร้างสรรค์ Paper Quilling งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ ครั้งที่ 61 จังหวัดชุมพร รางวัลระดับประเทศได้แก่ โรงเรียนต้นแบบนิยมไทยแบบยั่งยืน รางวัลโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รางวัลเหรียญทองส้วมสุขสันต์โรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัล100,000ครูดี ปีพุทธศักราช 2554 โดยครูได้รับรางวัลทั้งหมด 7 คน และรางวัล100,000ครูดี ปีพุทธศักราช 2555 ครูได้รับรางวัลเพิ่มอีก 2 คน ซึ่งโรงเรียนบ้านลำช้างได้รับรางวัล100,000ครูดี คิดเป็น 100% และล่าสุด โรงเรียนบ้านลำช้างได้รับรางวัลส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ในระดับโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวบ้านลำช้างเป็นอย่างยิ่ง